สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม FrankySmile นะครับ เปลี่ยนชื่อช่องอีกแล้ว แล้วก็กลับมาทำคอนเทนต์เนาะ รอบนี้นะครับจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ PS5 นะครับ เดี๋ยวช่องเราจะเน้นไปทาง PS5 นะเป็นหลักนะครับ
ตัวที่อยู่ได้
เล่นเกมบนประเภทแพลตฟอร์มคอนเขาเรียกว่าบนเครื่องเกม console แล้วกัน เล่นเกมบนเครื่องเกม console จะมาพูดถึง PS5 ในปี 2025 นะครับ หรือ 2568 เนี่ยแหละ ถ้าเป็นพศบ้านเรา แล้วก็ดูคลิปแกะกล่องรีวิวไปเพลินๆนะครับผม จะพูดถึงเรื่อง PS5 ทำไมผมถึงเลือกที่จะเอาตัว Slim นะครับ อันนี้ผมต้องออกตัวก่อนว่า ส่วนตัวผมมีคอม PC อยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันก็ แรงในระดับกลางไปทางสูงนะ ผมมองว่าจะไม่พูดแล้วกันว่าเป็นสเปคอะไร แต่จะพูดถึง มันทำให้ผมต้องคิดในเรื่องของ weight ในการซื้อ PS5 นะครับ PS5 ที่ผมเลือกตัว Slim ผมมองว่าก็เหมือนกับที่หลายๆคนเขาคิดกันนะครับ ก็คือมันไม่ค่อยคุ้มค่า ผมเลยเลือก ถ้าจะเอาให้คุ้มค่าผมเลยเลือกตัว Slim นะครับ ซึ่งตัว Slim คุ้มค่ากว่าสำหรับผมในแง่ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยรอบตัวเรานะ อย่างผมมีคอมผมก็เลยมองว่าตัว Slim คุ้มนะครับ เพราะอย่าลืมว่าบางเกมต่อให้เป็นเครื่องโปร ถ้าไม่ได้ทำมารองรับเป็น 120 เฟรมเนี่ย ผมมองว่าสำหรับโปรมันไม่คุ้มนะครับ ไปเล่นรอมัน port ลงคอมนะสำหรับอันนี้ในกรณีที่ลงคอมนะครับ รอได้ไม่ต้องเล่น Day 1 อย่างเงี้ย ผมมองว่า มันไม่คุ้มค่าครับ เพราะว่า ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบสังเกต มันพูดได้ปัจจัยได้หลายอย่าง อย่างผมชอบสังเกตภาพ ชอบสังเกตรายละเอียด อย่างผมเนี่ยสำหรับผม 30 เฟรมสำหรับผมคือไม่โอเคมาก ยิ่งเป็น 60 เฟรม รันไปรัน 4K 60 เฟรม ผมก็รู้สึกว่า ไม่รู้นะคนอื่นคิดเหมือนผมไหมสำหรับผม 4K 60 เฟรม คือผมเล่นไม่ลื่นอะรู้สึกว่าภาพมันไม่ smooth เท่า ตอนสักประมาณ 80 90 หรือว่า 100 ขึ้นไปนะครับ ด้วยความที่ผมอะ เล่นเกม FPS เป็นหลักด้วย ผมเลยจะมองเรื่องเฟรมเป็นหลักนะครับ ก่อนภาพสวยเสมอ แต่ก็ไม่ได้ต้องการที่มันเป็นวุ้นน่าเกลียดนะครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกตัว Slim นะครับ ผมมองว่าถ้าผมจะเอาตัว Slim มาเล่นเกมที่มันรันได้เกินเว้ย แค่นั้นเลยง่ายๆ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ พอมันเป็น 4K เครื่องโปรทำได้ดีกว่าก็จริง สามารถปลดล็อกได้จริง แต่ว่า มันไม่คุ้มค่าครับ ในมุมของผมนะ ต่อให้ประกอบคอมมาเกินงบไป คือ ประกอบคอมมามันเกินงบ PS5 Pro อยู่นะครับ ผมต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องเลยหรือว่ากำลังมองหาอยู่ ผมมองก็ยังมองว่า PS5 เป็นเครื่องที่น่าเล่นอยู่ดีครับ PS5 Pro นะ อันนี้พูดถึง PS5 Pro นะครับ แต่ถ้าใครที่มีคอมแบบ
อยู่ตรงนี้นะ
4070 3070 ไปอยู่แล้ว ผมมองว่าไม่จำเป็น มันเปลืองเงินโดยใช่เหตุนะ
หลอกหลอกกู
อันนี้แต่ว่าถ้าใครเป็นแฟนของ PS5 อยู่แล้วเนี่ย PS5 อยู่แล้ว ผมมองว่าถ้าชอบก็จัดเลยครับ
นี่เหรอไม่มีเหรอ
อย่างของผม ผมก็เป็นแฟน PS นะ แต่ผมมองว่าอย่างของผมมันทำคอนเทนต์เป็นหลัก
หนี
จะกลับมาทำคอนเทนต์ด้วย ทำกราฟิกด้วยอย่างเงี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย สุดท้ายแล้วผมก็ไม่ได้ไปเล่น
เดี๋ยวโม นี่
หน้าทีวีที่มัน 4K OLED อะไรอย่างเงี้ย
ค่อยให้ดูตอนสุดท้ายตอน
ผมก็เล่นแค่จอคอม 2K ธรรมดานะครับ
โมโห ใส่อารมณ์
จอคอมที่ผมใช้ก็ Xiaomi 2K
ไงดีนอนไหม
รัน มันเฮิร์ตจอมัน 180 เฮิร์ตเนาะ สุดท้ายแล้ว Play เนี่ยก็ยังมีข้อจำกัด ต่อให้เล่น PUBG นะ ผมเล่นบน PC อันนี้เทียบกันเกมฟรีต่อฟรีนะ เป็นเกมฟรีทั้งสองแพลตฟอร์มนะครับ มันคอมก็ยังได้เฟรมเยอะอยู่ดี คอมไม่ต้องถึงงบ PS5 Pro เลยด้วยซ้ำ แต่อัน เราไม่อยากพูดให้มันเป็นปะทะกันนะครับ แค่ผมจะพูดถึงว่าทำไมผมถึงเอาตัว Slim แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เรื่องงบด้วย แล้วก็ปัจจัยอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีPlayStation
ว่ามันคือปุ่ม
6 เนี่ย หรือว่า PS6 เนี่ย PS6 ก็ได้เรียกบ้านๆเนี่ย ออกมาอีก ผมก็เลยมองว่า เฮ้ย
ด้าน
ถ้าผมซื้อเครื่องโปรมา แล้วมันใช้เวลาอีกประมาณ 4 ปี 5 ปีออกอะ ทุกคนลองเอา เขาเรียกว่าอะไร เอา 30,000 หาร 4 หาร 5 ดูครับ มันจะตกปีละกี่พัน ซึ่งผมก็เลยมองว่า เอ้ย เอาส่วนต่างนั้นนะมาเติมพัดเป็นรายปียังดีสักกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเล่นออนไลน์ด้วย ได้เกมฟรีด้วย ผมคิดอย่างนั้นนะในมุมผม เพราะว่าคนที่จะซื้อเครื่องโปรคือต้องเป็นคนที่ไม่มี PS5 ก่อน แล้วก็ต้อง
น้ำกัน
รัก แล้วก็เลือกที่จะแบบ
ต้องมีไฟ
นอนเล่น นั่งเล่นได้สบายๆอะไรอย่างเงี้ย จริงๆผมก็อยากทำอย่างนั้นนะ แต่ผมว่าผมก็เรื่อง budget ผมเป็นคนทำคอนเทนต์ แล้วผมมีคอมอยู่แล้ว ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่อง 4K ขนาดนั้นน่ะ เพราะสุดท้ายแล้วมันก็เป็น 4K ไม่แท้ ผม ไม่รู้ว่าจะเอาตังค์ไปลงกับ 4K ไม่แท้ขนาดนั้นทำไม เพราะว่ามันยังไม่มี 4K แท้จริงๆ มีแต่ upscale ขึ้นไปนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจกันก่อน แล้วก็ PS5 Pro อ่ะ ผมตีได้ว่ามันแรง อันนี้ผมความเข้าใจของผมนะ ผมไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันนะ ผมทำได้แค่ ดู benchmark อะไรต่างๆ ผมมองว่ามันได้ประมาณ 4070 4070 อยู่ที่ 20,000 กว่า ถ้าเทียบกันอย่างเงี้ย PS5 Pro ดีกว่าอยู่แล้วครับ
ไม่ต้องเอาข้างนี้ก็ได้
ผมให้ เพราะจริงๆอ่ะผมรัก PlayStation มากนะครับ แต่ด้วย budget หรือว่าด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง ซึ่งตอนนี้มันเหมือนมันเดินทางมาท้าย gen แล้วครับ แล้ว Pro มันเพิ่งออกมา มันก็เลยมองว่าถ้า Pro 30,000 แล้วถ้าเกิดอีก 3 ปีมันออกเราเสียไปปีละหมื่นแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องขายเครื่องแล้วพออีก 3 ปีข้างหน้าพอ PS6 มันออกมาเครื่องเราก็เวลาเราไปเทรดเป็นขายมือสองเงี้ยมันอาจจะอยู่ที่ 20,000 เพราะตอนนี้เห็นเครื่องราคา 22 เยอะแล้วนะ อีกหน่อยมันก็อาจจะเหลือ 15 16 หรือเปล่าตอนนั้นน่ะค่อยคิดกันอีกทีนะครับหรืออีกหน่อยผมอาจจะ เอา Slim Disc อันเนี้ย ไปขายเองแล้วก็ พอ Pro มือสองมันลงมาสัก 18 19 17 อย่างนี้ก็น่าซื้อแล้วครับคืออันนั้นน่ะคุ้ม 100% เลยครับในมุมมองผม 20K นี่คือคุ้มเลยครับ ไม่ต้องลงมาเป็นหลัก10กว่าอันเนี้ยแค่พูดให้ฟังนะครับผม แล้วก็เรื่องคอม สำหรับคนที่ไม่มี Day 1 เนี่ยผมมองว่า แล้วอยากเล่น Day 1 น่ะแต่ว่ามีคอมแรงอยู่แล้วผมมองว่าเอา Slim มาชิมลางครับ เพราะมันเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ถ้าใครมีคอมที่แรงอยู่แล้วนะ มันก็ มันภาพมันสวยกว่าครับคอมอันนี้ต้องยอมรับแล้วก็ ส่วนใครที่ซีเรียสเรื่อง Day 1 ซีเรียสด้วยว่าฉันต้องเล่นจอยนะฉันต้องอย่างนี้อย่างนี้ Slim Disc หรือว่า Pro ก็ตอบโจทย์เหมือนกันครับ สำหรับคนที่รอไม่ได้แล้วก็เป็นแฟนอย่างผมผมก็รอไม่ได้เหมือนกันอันนี้ผมพูดตรงๆโอเคอันเนี้ยในแง่มุมของผมนะครับส่วน PlayStation 5 ตัวนี้ Slim Disc นะครับของผมเป็นตัว Slim Disc ก็เลือก Slim Disc มาเพราะว่าชอบสะสมแผ่นนะครับแล้วก็มันมีเสน่ห์แล้วกันมันมีเสน่ห์เรื่องแผ่นนะผมไม่อยากจะ ไม่พูดถึงเรื่องแผ่นมือสองหรือว่าอะไรนี้เพราะว่าทุกคนก็น่าจะเข้าใจหรือว่ารู้กันอยู่แล้วนะครับในกลุ่ม Facebook อะไรต่างๆว่ามันคุ้มกว่ายังไงแล้วก็ เรื่อง PS Plus หรือว่าขายยก ID เช่าเกมอะไรอย่างนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะผมจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นนะครับผมก็ถือว่านี่คือเหตุผลหลักๆเลยที่ผมเลือก Slim นะครับที่ผมเลือก PS5 ธรรมดาไม่เลือก Pro ก็คือหลักๆก็คือมันไม่คุ้มแหละอันนี้ผมพูดในมุมที่ผมจะต้องทำคอนเทนต์ด้วยนะครับผมไม่ใช่ช่องใหญ่โตอะไรผม budget กลาง ผมสามารถซื้อ Pro ได้แต่ผมก็เลือกที่จะซื้อ Slim เพราะว่าส่วนตัวมองว่า ผมเป็นคนหลักๆเลยผมมองว่า เรื่อง FPS ครับเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะผมเน้น FPS เป็นหลักอ่ะใครเป็นเหมือนผมไหมไม่รู้แต่ผมเน้น FPS เป็นหลักถ้า FPS ไม่สักยืนพื้นสัก 70-80 ผมมองว่า เอาจริงๆ 60 ผมมองว่ามันไม่ค่อยดีแล้วอะในมุมผมนะ 4K 60 มันสวยจริงครับภาพสวยแบบ ยอมรับเลยแต่สุดท้ายแล้ว สำหรับผมมันไม่ลื่นอะยิ่งคุณไปเล่นจอแบบจอใหญ่ๆนะในมุมผมนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับอันนี้ในใจผมล้วนๆผมก็รู้สึกว่ามันไม่ลื่น แต่ถ้าเป็น 4K แบบ God of War Ragnarok อะไรอย่างเงี้ย ที่มันตอนนี้ 4K มัน 4K 120 Hz เนี่ยมันจำกัดเป็นบางเกมนั่นทำให้ผมรู้สึกว่า Pro ไม่คุ้มครับแค่นั้นเลยเอาง่ายๆเลย แล้วยิ่งผมไม่ได้เป็นคนที่ซีเรียสเรื่อง เรื่องที่ว่าฉันต้องเล่นก่อนฉันต้องเล่นหลังอะไรอย่างเงี้ย สำหรับคนที่มันไม่ได้ซีเรียสเรื่องเล่นก่อนเล่นหลังด้วยนะ ผมมองว่า Pro มันก็ยังไม่คุ้ม แต่ว่าต้องยอมรับก่อนว่า Pro แรงกว่า Slim อยู่แล้วครับ อันนี้เป็นพื้นฐานเลยครับ ถ้าเข้าใจได้ตรงนี้ ถ้าถามผมว่า จะซื้อ Slim หรือซื้อ Pro ณตอนนี้ผมเชียร์ว่าซื้อ Pro ครับ แต่ผมแค่อยากมาทำคลิป unbox แล้วก็อยากอธิบายให้ฟังว่าทำไมผมถึงเลือก Slim นะครับ แล้วก็พูดถึง Slim ในปี 2025 นะครับว่า ผมว่ามันก็ยังเล่นได้อยู่นะ Stellar Blade หรือว่าอะไรที่ว่ามันมีปัญหาเพราะสุดท้ายแล้วอะ เราก็เปิด performance เล่นกันเนาะโอเคครับ ไม่ได้อยากให้มันมีปัญหาหรือดราม่าแค่อธิบายให้ฟัง หลักๆก็เน้นเรื่อง frame rate นะครับผมเน้นในเรื่องความลื่นไหลของภาพก่อนภาพสวยเป็นหลักนะครับสำหรับผม เพราะว่าสุดท้ายแล้ว PC มันทำได้ดีกว่า นะครับผม แต่ PS5 Pro ก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับทำได้ดีเช่นกันไม่ต่าง นะครับ จะต่างกันตรงที่ว่า คุณมีคอมที่สุดจริงๆ ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ ก็พอเท่านี้ครับ ง่ายๆก็คือผมเลือกSlim มาเล่นนะครับ เพราะว่ามันกำลังดี มันกำลังดี มันเหมือนแบบ ขนมที่อร่อยครับ มัน ไม่เลี่ยนเกิน ไม่หวานเกินนะครับ ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยว จอที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นจอ 2K ที่ งบค่อนข้างดีนะครับ ผมจะมารีวิวให้ฟังนะ ทุกคนฟังถึงตรงนี้แล้วก็ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ ว่าจะยังไงนะครับ ถ้าถามใครถามผมผมจะเชียร์ Pro นะ ไม่ได้อยากเชียร์ให้เสียเงินเยอะ แต่อยากให้ได้ประสบการณ์ที่ดีนะครับผม ขอบคุณครับผม